สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ มาพบกับช่องวัยรุ่นเกษตรแบ่งปันนะครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งหญ้าซิกแนลนะครับผม หญ้าให้วัวให้ควาย อัตราการเจริญเติบโตนี่เร็วเด้อครับหญ้าซิกแนล รอบตัดนี่ประมาณ ยี่สิบมื้อก็ได้ตัดละ นี่แต่ว่าพวกนี้ ผมตัดไปแล้ว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ประมาณอีกสักยี่สิบมื้อก็ได้ตัดครับ เป็นหญ้าที่วัวกินได้ดีเด้อครับนี่ เนี่ย ทนแล้งทนฝนครับ บ่ตายเด้อครับแบบ น้ำขังน้ำหยังนี่บ่ตาย เป็นหญ้าที่ทนแล้งทนฝนได้ดี แต่ว่า ถามว่าทนแล้งทนฝนเนี่ยก็คือ ถ้าน้ำขังนี่เพิ่นบ่ตายก็จริงเด้อครับแต่ว่า เพิ่นสิใหญ่ช้าถ้าน้ำขังผมลองละเนี่ย เพิ่งเบิดฝนไป ก็เริ่มแบบโตเร็วขึ้น เนี่ยแต่แต่ก็จะมีหญ้าอื่นแซมขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนี่ยก็คือผมตัดไป ตัวนี้กำลังกำลัง กำลังใหญ่ขึ้นมา ถามว่าบ่ให้น้ำเพิ่นในยามแล้งนี่ ถามว่าเพิ่นตายบ่ บ่ตายเด้อครับแต่ก็ สิใหญ่ช้าแหน่จักหน่อย คำว่าทนแล้งทนฝนนี่ก็คือ เพิ่นทนแล้ง ถ้าแล้งถ้าบ่มีน้ำให้เพิ่นบ่ตายก็จริง แต่ก็โตช้า ทนน้ำก็คือ น้ำขังนี่บ่ตาย แต่ก็โตช้าคือกัน ครับ ก็คือว่า แต่ว่าถามว่าตอบโจทย์บ่เนี่ยโจทย์บ่เนี่ย ตอบโจทย์เลยเด้อครับหญ้าซิกแนล เพราะว่าผลผลิตที่ได้มันก็เร็ว มันก็ทันให้วัวให้ควายเรากินนะครับผม เนี่ย ถ้าเพิ่น อันนี้ก็กำลังสิตัด ครับ ยาวครับ ถ้าอีหลีก็เมตรสองเมตรได้พู้นแหละ เนี่ย บ่บ่คันคายเลยครับหญ้าตัวนี้ บ่คันคายเลย ก็ ถือว่าสำหรับผมนี่ผมก็ปลูกหญ้าแบบ หลายสายพันธุ์หลายชนิดแต่ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ หญ้าซิกแนล เนี่ยอันนี้ก็พอได้ตัดแล้วยาว ผมก็ปลูกในพื้นที่บ่หลายนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ แต่คือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่ารอบตัดเป็นก็ประมาณ ยี่สิบ วัน บางที่ก็ สิบแปด วัน ผมก็ตัดละ ไปให้วัวให้ควายเฮาครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากปลูกหญ้าซิกแนล เดี๋ยววิธีการปลูกใครสนใจใครอยากปลูกก็ สามารถทักมาสอบถามผมได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกเทื่อหนึ่งอยู่ วิธีการปลูกบ่ยากครับ บ่ บ่มีหยังยากดอก ครับ คลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ติดตามช่องวัยรุ่นเกษตรแบ่งปันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม